สวัสดีครับวันนี้มาชม ทองสีกับแม่นะครับ น้ำเพชรของเรานะครับ ดูดิครับ วันนี้ก็ อาบน้ำ สองแม่ลูกนะครับวันนี้ได้ปล่อยให้เขาได้เล่นด้วยกันนะครับผม สถานที่กว้างๆนะครับผม โอ้โหนะครับวันนี้เรามาสายหน่อยนะครับเล่นเสร็จแล้วนะครับผม
ปล่อยฟ้าบุกไปตักฟ้าบุก
อ่ะคุณบูน เนี่ยผู้ดูแลน้ำเพชรของเรานะครับ พี่บูนนะครับพี่บูนสุดหล่อของเรานะครับเป็นไงครับน้ำเพชร
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างน้ำเพชรวันนี้เป็นไงบ้าง อ่ะ
กินอิ่มแล้วครับวันนี้ครับ
กินอิ่มเลยเหรอ
ครับ
วันนี้มาไลฟ์สดใช่ไหม
ครับมาไลฟ์สด
โอ้โหดูเนื้อเปื้อนมาเลยนะกินอ่ะ
เพื่อมาเลยครับ
อ๋อช้างเล่นเต็มที่เลย
ครับเต็มที่ครับ
<laughs> อ่าดูดิครับ โอ้ น้ำเพชรกับแม่ก็โอ้โห กินอิ่มมากเลยนะครับ แม่แม่ เอฟ ซี ครับซื้อกล้วยอ้อยให้น้ำเพชรเขากับแม่ทองศรีกินเต็มที่เลยนะครับดูดิครับ โอ้โหได้เวลาล้างเนื้อล้างตัวแล้วจะกลับที่พักเหรอ
ครับ
จะกลับเอ่อในโรงแล้วเนาะไปอยู่ในโรงใช่ไหม
ไปอยู่ในโรง
อ๋อนะครับเรามาสายหน่อยนะครับวันนี้ นี่ครับโอ้โห ล้าง โคลนหน่อยนะครับหน้าท้องหลัง โอ้ล้างนานเลยนะครับใช้เวลานานเลยนะครับเนี่ย โอ้โหวันนี้ได้ปล่อยเล่นเต็มที่เลย ดูน้ำเพชรดีครับ เป็นแม่ลูกที่อยู่ด้วยกันนานมากนะครับผม ฝากเข้ามาประมาณก่อนแล้ว หกปีครับน้ำเพชรเราหกปีนะครับอยู่กับแม่นะครับผม เป็นช้างพังที่ ที่รักกันนะครับผม นี่ฮะ คือ ห่างกันไม่ได้เลยนะห่างก็ร้องเลยนะครับผม น้องสี โอ้ไม่มีรางวัลเลยลูกไม่มีครับ นี่ฮะ มาชมทองสีเราวันนี้รู้สึกว่าตัวใหญ่มากเลยนะครับ <laughs> อยู่กับลูกอยู่นะครับตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะครับอ้วนนะครับใหญ่ เนี่ยดูหน้าตานะครับ คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามปีโอ้โหเท่ากับ อายุเท่ากับแม่คุณทรัพย์เราเลยนะครับยี่สิบสามปี นี่ดูดิครับ โอ้ดูน้ำเพชรก็ดึงหางแม่ตลอดเลยนะครับ อ่าดึงหางแม่ตลอดเลย ดูดิครับ นี่ฮะก็มีควานสองคนนะครับดูแล อ่าสองแม่ลูกนะครับผมนี่นะครับ ก็ยังอยู่ กับช้างตลอดเลยนะครับ ช่วยกันดูแลนะครับสองแม่ลูกนะครับ นี่ฮะควานก็อาบน้ำให้นะครับผมดูน้ำเพชรดิครับ ดูน้ำเพชรดึงหางแม่ตลอดเลยดูนะครับสงสัยจะอิ่มแล้วนะครับ กินเยอะวันนี้ ย้ำถ่ายเสร็จแล้วเหรอ
ยังฮะ
อยากได้รูปออสดูในเฟซอ่ะ ดูในเฟซเก่าผมเนี่ยมันต้องดูหลังๆกูนะ ดำ ในโทรศัพท์ผมมีแล้วนะ นี่ฮะ น้ำเพชรนี่ดูดิครับกลัวแม่ห่างครับผม ดึงห่างแม่ตลอดเลยครับผมนี่ฮะ ดูดิครับ ดูดิครับ กลับแล้วนะครับผม นี่ น้ำเพชรกับแม่กลับแล้ว อันนี้จะเป็นบริเวณนัสซีนะครับ โอ้
ตรงนี้ป้อนได้เลยเนอะ ป้อนได้เลย
อันนี้สร้อยฟ้านะครับอยู่ในโรงนะครับผม นี่ฮะสองแม่ลูกกลับแล้วนะครับ
หญ้าของไข่พวกนั้นมันกิน
กลับที่พักแล้วนะครับผม นี่ไง กินอิ่มแล้วครับวันนี้ น้ำเสร็จก็นี่นะครับ อันนี้จะเป็นเนอร์เซอรี่นะครับที่เมื่อก่อนน้ำเพชรกับแม่ก็เคยอยู่ที่นี่นะครับผม อยู่ในคอกตรงนู้นนะครับผมในช่วงเขายัง เล็กนะครับผมกับควานเก่าคุณรอดของเรานะครับผม นี่ฮะ ต้นไม้นี้จะมีหน่วยนะครับผมหน่วย ที่ ควานบอกว่าช้างกินนะครับผม ไหนบุญดูดิ กินเหรอ ไหนอะดูน้ำเพชรขนาดมีข้างเดียว ดูแม่ลูกของเราน้ำเพชรบน บนบนบนชุงหน่อย โอ้ไม่มีนะไม่มีรางวัลให้เลยนะครับเราแค่มา มาดูความสวยของนางนะครับดูความน่ารักของน้ำเพชรครับผม วันนี้ไม่มีรางวัลให้เลยดูดิโอ้โหต้นนี้ครับมีมี มีหน่วยนะครับหน่วยที่ช้างกินนะครับ นี่ฮะ
อ๋อแดงแล้วล่ะ ใช่มันอยู่ข้างใดคือแบบ
ถ่ายเลยถ่ายเลย โอ้โหแม่ลูกนะครับตอนนี้ก็ บุญไหนหน่วยอยู่ไหนอะบุญ อ่ะ โอ้ดูครับ โอ้โหวันนี้ ดำของเราครับช่างกล้องของเราวันนี้จะถ่ายสวยๆหน่อยสองแม่ลูก โอ้นิ่งมากเลย เอ็กท่านิ่งมากเลยแม่ลูก
เนี่ยใดก็วิดีโอดู
ฮะ
ถ่ายวิดีโอ มีคนอุปถัมภ์
อ๋อ ดูน้ำเพชรเราไม่สนใจนะครับหนีบหางแม่ตลอด ดูไปดูน้ำเพชรกันหน่อยนะครับผม โอ้นี่ฮะ อันนี้หน่วยที่ต้นไม้เมื่อกี้นะเนาะเขาเรียกว่าหน่วยอะไรเนี่ยคนกินได้ป่ะ
ผมไม่รู้ครับ
นะกินได้ป่ะคนอ่ะ
ไม่รู้ครับ
แล้วช้างกินเนาะ
ช้างกิน
โอ้ช้างกินนะฮะเราก็ไม่รู้ว่าเป็นต้นไม้ต้นอะไรนะครับแต่รู้ว่าเป็นมีหน่วยนะเนี่ย ต้นไม้กลางนี่นะฮะต้นนี้นะครับผม ช้างก็จะเก็บกินนะครับหน่วยตรงนี้นะ ก็กินได้นะครับ ดูดิ ดึงหางแม่ตลอดเลย ว้าว ดูตูดฮะแม่ลูกครับ ดูยาวๆตูดของสองแม่ลูกดูดิครับ นี่วันนี้ดูนิ่งมากเลยนะ ฮอต
อิ่มนะ
อิ่มเหรอ
ครับอิ่ม
โอ้นี่ควานเขาบอกว่าอิ่มแล้วนะครับวันนี้เขามาไลฟ์สดนะฮะ แล้วก็มี เอฟ ซี ซื้อกล้วยอ้อยให้นะครับกินอย่างอิ่มเลยนะครับผม ดูดิ ถึงว่าทำไมน้ำเพชรเราไม่กระวนกระวายนะปกติก็จะ อ่า วิ่งเล่นนะครับแถวนี้นะครับ
ที่ปุ่มเต็มนะครับ
ท้องเต็มเลยเนาะควาน
ท้องเต็มเลย
ว้าว วันนี้ท้องเต็มนะครับวิ่งไม่ไหวแล้ว นะอยู่กับแม่ดูดิ โอ้ยังรักกันตลอดเลยนะครับแม่ลูกคู่นี้ ดูน้ำเพชรนะอ๋อท้องสีของเราขุดดินเลย นะฮะ เคาะงวงละ
เอ๊ะเอ๊ะ
เคาะงวง ดีใจน้ำเพชรเนี่ยควานเรียกละ อ่ะดูหน่อยดูดูหน่อยอ้าปากหน่อยน้ำเพชรอ้าปากลูก ดูฟันหน่อยดูฟันหน่อยว้าวขนายข้างเดียวนะ ดูดินาง นี่นะครับโอ้โห สาวสวยของเราวันนี้โอ้ถึงกันนอนเลยนะครับผม ดูครับโอ้กินแล้ว คายออกเลยเหรอ ดูน้ำเพชรดิครับความสุข เวลามีความสุขเป็นเช่นนี้นะครับผม ดูดิ แม่ก็คอยอยู่ใกล้ๆเลยนะครับ แม่ลูกคู่นี้รักกันมากเลยนะครับผม ตกใจอะไรไม่ได้เลยนะร้องเลย โอ้นี่ฮะ ยังโตเป็นสาวแล้วน้ำเพชรเรานะครับ ความสูงนี่จะเท่าแม่แล้ว ดูดิครับ ตัวใหญ่มากแม่เขาตัวใหญ่มากเลยอ้วนนะฮะ นะครับ ตื่นเต้นนะครับ เคาะงวงเขาดีใจตื่นเต้นอะไรเนี่ยแบบ ดูครับ ที่ได้อยู่ที่กว้างๆนะครับผม ดูน้ำเพชรเราดึงหางแม่อีกละ
จะหนูเดี๋ยวอยู่ ที่มาแบบ
นี่ฮะอันนี้จะเป็นเนสเซอรี่ครับบริเวณเนสเซอรี่นะครับผม เมื่อก่อนนี้โอ้โหจะเป็นลาน ช้างน้อยฝึกช้างน้อยของเรานะครับ นี่ฮะจะเป็นร้านที่เรา แสดงโชว์นะครับด้านล่าง ตอนนี้ก็มี วงล้อให้ช้างได้เล่นกันนะครับช้างโขลงของเราเล่น นี่ฮะ ต้นไม้นะครับสวยๆบรรยากาศที่ร่มเย็นครับสดชื่นนะครับผม
ตัวเปิ้นจะจ่ายโอนค่าอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็
แม่ทองศรี
เขาก็เริ่ม
โอ้วันนี้อิ่มเลยนะครับแม่ทองศรีเรา ไม่ขยับเขยื้อนละปกติก็เนี่ยโอ้โห วิ่ง
มวยแดง
กลางสนามเลยนะครับ อ่ะคุณฮอด
ที่ไหน
มันแบบเล่น
สวัสดีครับ
นี่คุณฮอดสุดหล่อ
ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
โอ้วันนี้ดูหล่อมากดูหล่อมากเลยคุณฮอด
เป็นไงบ้างครับ ครับ
โอ้เล่นเล่นของหรือเปล่าครับควานเล่นของป่ะเนี่ย
อ่า <laughs> ของของมีเยอะแยะครับ
ห้อยอะไรครับ ตะกรุดเลยอะ
อันนี้เหรอ
ขลังใช่ไหมครับเนี่ย
ของคลังครับ
ของขลัง
<laughs>
ปล่อยไหมครับปล่อยไหม
ตอนนี้ยังไม่ปล่อยครับ
ไม่ปล่อยนะถ้าปล่อยก็อยู่กับช้างไม่ได้เนาะ
<laughs> ไป
<laughs> โอ้โหนะครับดู
ไป
อ่า อาบน้ำแล้วอย่าเล่นอย่าเล่นโคลนไป ก็จะพาแม่ลูกกลับบ้านแล้วนะครับผม อ๋อมาพอได้เวลากลับละ ถ้าปล่อยให้เล่นโคลนก็จะเล่นนะครับผม นี่ฮะ ก็กลับนะครับผม กลับที่พักกันนะครับ
เฮ้ย
ดูน้ำเพชรกับแม่ดิครับ เมื่อก่อนนี้เคย เล่นกับแม่นะครับ สไลเดอร์กับควานเก่าครับเมื่อก่อนนะ วันนี้ก็โตเป็นสาวแล้วหกปีนะครับ ใหญ่แล้วนะครับดูครับ ขนายก็มีขนายข้างเดียว นี่นะครับ ก็กลับที่พักกันนะครับผม ดูดิ น่ารักนะครับผมสองแม่ลูก โอ้โหเตะหมดเลยเหรอ นักเลงขาหลังด้วยนะน้ำเพชรเรา โอ้แม่ทองศรีหิวนะครับ <laughs> หิวหิวนะครับภูแม่ดิแม่หิว โอ้กลับแล้วกลับแล้วนะครับผมนี่นะฮะ ไปกลับบ้านน้ำเพชรไป โอ้ขี้เกียจนะครับเพราะว่ากินเยอะนะครับผม ดูน้ำเพชรดูทำหน้าตาดิ ไปกลับบ้านลูกกลับบ้านกลับบ้าน ดูดิทำหน้าตา แหมดูทำหน้าตา ไป โอ้กลับบ้านแล้วนะไป โอเคนะครับเราก็ไม่ตามไปแล้วนะครับผม สองแม่ลูกก็ได้เวลาที่จะไปอยู่ในโรงนะครับผมไปกินหญ้าต่อนะครับ วันนี้ก็มาพามา เดินเล่นนะครับสวยสองแม่ลูกได้ คลาย คลายเครียดนะครับผมด้านล่างปล่อยอิสระเลยนะครับโอเคนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ น้ำเพชรแม่ทองศรีนะครับนี่นะฮะ สวัสดีครับ